ก็ถึงจะบอกให้ขอเข้า
ถือลูก
สงฆ์นะฮะ
ครับ ถือลูก
อ่าถ่ายรูป ด้านหน้ามีตะเกียงจุดให้
ครับ มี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 ไฟอยู่ไปลูกไป
ครับผม มีครับมีไฟ ครับผมครับ
ไปเดินหน้าไป วัดอะไรนะ วัดอะไรมาวัดอะไรลูก
วัดอะไรวะ
ไม่รู้
เอา วัดกระชาย ที่เราดูใน YouTube เมื่อคืนไง
ดูเมื่อคืนเหรอ
ใช่ ไปลูกไป ไปไหว้ไป ไปไหว้ขอพรอยากได้อะไรลูก
เขาว่าอยู่
วินอยากได้อะไรครับ เธออยากได้อะไร
พี่วิน
พูดสิลูก วินอยากได้อะไรครับ
อยากได้ ไม่บอก
เอา ทำไมไม่
เหมือนวาบอก
อ่ะ เธออยากได้อะไร
วาวอยาก
วาอยากได้กล่องสุ่ม
โอ้โห กล่องสุ่ม อะไรเนี่ย
กล่องสุ่มแล้วบุบุย พี่วินอยากได้โน้ตบุ๊ก
ซื้อแล้วไงโน้ตบุ๊ก
แท็บเล็ต
วัดกระชายครับ มาทำบุญขอพร ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาวัดกระชาย